อนุโมทนาในภาคส่วนของพระคุณเจ้าทุกทุกรูปขอ กราบ โดยงามๆเพราะว่าเห็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นปีหน้าปีต่อๆไปก็ขอให้ฮักกันแพงกันและก็ดูแลซึ่งกันและกันอุดหนุนกันจังซี่เด้อขะหน่อยเด้อ และก็ทางญาติโยมมาที่นี่ในฝั่งของญาติโยมเด้อ ผู้หลักผู้ใหญ่ทาง คุณพ่อนายกเพิ่นคุณพ่อร้อยตำรวจตรีชัยโยคำแสนผู้เพิ่นได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งที่เพิ่นก็ถือว่ามีอำนาจและก็หลีซอยกันเกื้อกูลกันทั้งโตเพิ่นเองเพิ่นก็บ่ทิ้งบ่ป๋าคือกันเพิ่นก็ได้ซอยจตุปัจจัยมาพอสมควรนะบ่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเพิ่นว่า บ่ทิ้งบ่ป๋าบ่ลาบ่ได้ดอกเด้อขออาจารย์พอจะบอกว่าซั่นเพิ่นว่าจตุปัจจัย 3,000 4,000 ผู้เด้และกระทั่งน้ำดื่มพร้อมอีกและกระทั่งบริการ รถน้ำที่มาฉีดในทุกๆมื้ออันนี้ก็ขอขอบคุณทางอบต.โพนงามเฮาบ่ ถิ่มทางวัดทางว่าเฮาถือว่าเป็นธุระเป็นหน้าที่ของสุผู้สุคนขอขอบคุณท่านนายกและคณะกรรมการรวมถึงท่าน รองสภามณีคุณ เดชาแสงกุมารเพิ่นก็ได้เดินทางมาก็ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อเพิ่นบอกข่าวโปข่าวทาง โฆษกเพิ่นก็ซอยประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆดอกก็ขอขอบคุณในส่วนตรงนี้และก็ทางบ้านเฮาที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้เป็นใหญ่ในบ้านหนองหว้าเฮา ทางคุณพ่อ ผู้ใหญ่บ้านจักรีท่องเฟื่องอันนี้เพิ่นก็ได้ดูแลอยู่เป็นประจำได้บอกข่าวทาง บุญกุศลอยู่เรื่อยๆเพิ่นก็บ่ ลืมจักเทื่อเพิ่นบอกขอแต่ว่าบอกเพิ่นเพิ่นก็สามารถที่จะประกาศประชาสัมพันธ์ได้เสมอนี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นความสำคัญ และก็ทาง ผู้ซอยทางผู้ซอยทางคณะกรรมการ ทางคุณพ่อดาง คุณ พ่อดางจำได้ว่าคุณพ่อดาง เพิ่นก็มาดูแลมาซอยกันอยู่เรื่อย คุณพ่อนายแน่ คุณพ่อเกียรติแน่กองเกียรติพิบูลเพิ่นก็มาซอยมา ยกนั่นโอ้ยอนุโมทนานำขอบคุณหลายๆและก็ทางคุณพ่อมา คุณพ่อมาคุณพ่อโอรินคุณพ่องอกหลายผู้หลายคนอันนี้ทางบ้านเฮาและก็ทางคณะคนแม่ครัว ได้เสียสละกำลังแรงกายแรงใจเจ้าของที่เจ้าของพอเหตุใดซอยได้เกื้อกูลได้ก็ได้มาซอยเหลือซึ่งกันและกัน เสมอขอแต่ว่าฮู้จักว่าเป็นงานทางที่เพิ่นยินดีที่จะเสียสละเวลาของเพิ่นมาซอยเหลือเกื้อกูลอยู่เป็นประจำและก็ทาง ผู้บุคคลผู้ที่ได้เสียสละกำลังแรงกายแรงใจของเจ้าของแรงทรัพย์แรงเงินญาติโยมสุคนทุกท่านบ่ว่าจะเป็นบ้านไกลบ้านไกลที่บ่ได้เอ่ยนามก็ดีหรือที่เอ่ยนามมาแล้ว ใดก็ขอขอบคุณเด้อ ปีใดก็ให้ซอยกันจังซี่ล่ะเพราะว่ากันเฮายังมีการขับเคลื่อนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เพิ่นว่าโลกนี้คันบ่เหินห่างจากธรรม โลกนี้ก็ยังมีความสุขความเจริญอยู่ เมตตาปัตถมิกาเห็นไหมโลกาปัตถมิกาเมตตาก็คือโลกเฮานี่คันมันบ่มีความเมตตาแก่กันเนาะมันก็บ่เป็นตาอยู่แต่ว่าคันเฮามีความเมตตาเกื้อกูลนำกันจังซี่ซอยกันจังซี่คณะสงฆ์ก็เป็นที่เพิ่งทางจิตใจทางวิญญาณ ซอยสี่แนะทางที่ถูกที่ควร พระเจ้าเพิ่นก็ยังว่าเธอภิกษุทั้งหลาย ถ้าหากว่าเธอหวังความอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ผู้เป็นญาติมิตรสาโลหิตทั้งหลายญาติอำมาตย์ทั้งหลายเธอพึงให้เขารู้จักสติปัฏฐานทั้งสี่อันมีกายเวทนามีจิตและมีธรรมเธอจงสั่งสอนเขาให้เข้าใจ และนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะได้เกิดผลประโยชน์นี่เป็นการอนุเคราะห์เกื้อกูลโดยธรรมเป็นว่าอย่างสันนี้และคราวนี้ท่านก็บอกว่าเธอทั้งหลายเธอจงรับผิดชอบศรัทธาของญาติโยมนะถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลายผิดทางเธอจงแนะนำชี้ทางให้เขา เป็นการทำหน้าที่ของพระภิกษุที่ถูกต้องที่ทำหน้าที่ในการทำ ทางทิศเบื้องบนของเราอยู่เป็นประจำและก็ศีลที่สูงขึ้นมาอีกก็คือศีลของการรักษาศีลแปดศีลอุโบสถที่ญาติโยมแม่ขาวพ่อขาวเพิ่นได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่19ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้อนรับญาติโยมสู่ผู้สู่คนเด้อ คันผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามนอกจากว่าช่วงของการปฏิบัติธรรมแล้วอยากมาเยี่ยมมายามมาพักมาพรมาปรึกษาธรรมะหรือมาอันใดก็แล้วแต่ละก็ยินดีแล้วก็ประวัติแม่มองมานี่การคุณพ่อหมุยมานี่การแล้วก็โยมหลานสาวทั้งสองท่านมีปุ๋ยบ้าง โยมต่างแม่แล้วก็ได้มาซอยเกื้อกูลกัน เป็นป่าท่องโกเป็นน้ำเต้าหู้อันนี้ก็ขออนุโมทนาเด้อ และก็ทาง คุณแม่พูนคุณแม่พูนคุณน้องอุ้ม อุ้มเพิ่นก็มาซอยตั้งแต่มือแรกพุ่นละมานอนหรือว่าพ่อแม่เพิ่นนั่นเสียสละพอสมควรเพราะว่าเพิ่นเองก็ต้องได้ไปทำภารกิจกรีดยางอย่างต่างๆแต่ว่าตอนนี้ลูกเพิ่นแต่มาซอยทางวัดสร้างว่าก็ยินดีที่จะมาเฮ็ดอันใดเฮ็ดดีก็สร้างเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้เฮ็ดเบิดนั่นล่ะว่าซั่นว่าแต่พาเฮ็ดดีอาจารย์ว่าซั่น อันนี้ก็ขออนุโมทนานำเพิ่นเสียสละบ่ว่าสิเป็นจตุปัจจัยก็ดีและก็ช่วงของการ ไข่ทั้งหลายนี่เพิ่นก็เสียสละมาตั้ง200กว่าฟองเฮ็ดไข่เค็มมาให้แล้วก็แผงอีกไข่อีกแผงหนึ่งอีกโอ้ยอนุโมทนานำเด้อทั้งวัดทั้งว่าเฮาก็บ่ลืมบ่ไล่ญาติโยมเด้เฮาก็ได้ มีหมอบบักแตงนำเด้ผู้ใดมามื้อนี้คันมีบักแตงอยู่หั่นเด้อ สามารถที่จะหยิบกลับเมื่อนกลับซองเจ้าของไปตำไปอยู่ไปกินได้ อันนี้ทางวัดเพิ่นดอกเพิ่นได้ให้เฮาได้ไปอยู่ไปกินติดไม้ติดมือเพราะว่ามาแล้วบุญกุศลมันเกิดโดยฉับพลัน ก็สิมีไข่แน่ ก็สิมีขนมนมเนยแน่สำหรับนักภาวนานักปฏิบัติธรรมและก็บักแตงอันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดโคกกลางเฮาคณะกรรมการเพิ่นก็เฮ็ดดีนำเพิ่นว่า จังซี่ก็ดีแล้วอาจารย์ว่าซั่นเสียสละปัจจัยซื้อสิ่งซื้อของอนุเคราะห์สนับสนุนบ่ว่าสิเป็นการสนับสนุนพืชผักธัญญาหารแถวๆบ้านเฮา
ปีนี้ก็เห็นกันสิทุกปีเด้อ
รวยแต่คนอื่นแต่ว่าแถวบ้านซื่อๆก็ขาด
เขาก้นบาทกินแล้วอยู่ดีมีแห้งเว้าง่าย
มันก็บ่แม่นเพราะฉะนั้นคันเฮามี วัตถุดิบสิ่งของใดๆที่จะเกื้อกูลช่วยเหลือ
แข็งแรงงึกงึกเด้อ
พี่วัดอันนี้เป็นงานประจำปีทุกปีป่ะครับ
กันได้แบ่งปันกันได้เฮาก็ ช่วยกันจังซี่ล่ะผู้ใดมีผักมีหญ้ามีหยังก็แล้วแต่
ครับผมปีนี้เป็นงานปฏิบัติธรรมตามหลักสติปัฏฐานสี่อยู่วัดโคกลางบ้านหนองหว้าหมู่ 10โพนงามเฮาเด้อ
อ้าวสาธุคุณแม่ทางบ้านมาโพเด้
นะครับ วันที่ 15 ถึง
อ
19ทุกปีในเดือนธันวาคมเพิ่นจะจัดนะครับผู้ใด
อนุโมทนานำ เอาสาธุ
ศรัทธาญาติโยมผู้อยากมาบำเพ็ญภาวนามาทำบุญ
สาธุบุญนำกันกินข้าวกินน้ำนำกันไปบักแตงไปละบ่
มาเพิ่มประสบการณ์ชีวิตเจ้าของ อยากหลุดพ้นเป็นอริยะก็มาเด้อครับเด้อ
อ๋อ เอาบักแตงไปกินไปเอาเด้อ
นี่พ่อผู้ใหญ่จักรี ผู้เป็นประธานประมุขฝ่ายฆราวาสเป็นผู้นำฝ่ายฆราวาสครับผู้นี้
สถานที่เป็นไงพี่วัด
โอ้ร่มรื่นมากครับเป็นสัปปายะที่สุดนะครับเต็มไปด้วยออกซิเจนอันบริสุทธิ์และก็โอโซนที่ เหมาะกับการมาดำรงปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งอาเชิญพี่น้อง พุทธศาสนิกชนหรือแฟนคลับของ
อ้าวจังใดกะ
บ่าวชายน้อยเพิ่น
ครับ
อาตมากะ
เด้อผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญโมทนาทาน
ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะ
นะครับกันยินดีต้อนรับปีหน้า
ญาติโยมทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจยิ้มแย้มแจ่มใส
15 ฮอด 19 ธันวาคม ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ
บัดนี้สิเหลือของการเก็บได้บัด
ครับ
การ
ครับ
พยาบาลไม่ยังที่ฝากให้พี่น้องที่กำลังชมทั่วโลกบ่ครับ
เก็บข้าวเก็บของ
ครับก็ขอเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่อยากจะมาร่วมทำบุญหรือว่ามา บำเพ็ญภาวนาเจ้าของหรือว่าเพิ่มบุญเพิ่มกุศลเจ้าของขึ้น เพิ่มพูนในกุศลเพื่อ ภายภาคหน้านะครับ มาร่วมปฏิบัติธรรม ในวัดโคกกลางของเฮาได้นะครับ ก็คือทางท่านอาจารย์สุวัฒน์เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 19 ธันวาคมของทุกๆปีนะครับ
ท่านว่า
ที่จะ
สี่มือหาขึ้นเนาะผู้ใหญ่บ้าน
4 มื้อ
หามือสี่ขึ้นโอ้ว่าผิดว่าผิด
ห้ามื้อ 4 คืนโอ้เนาะครับเนาะ ขออภัยเนาะนะครับบ่ผิด
<laughs> ครับ
ครับก็5 มื้อ 4 คืนนำกันนะครับ
ครับครับ
หวังว่าพี่น้องคือสิมาร่วม ในปีจีต่อๆไปนะครับ ครับก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บเจริญในธรรมทุกท่านครับ
ครับ
เอาพ่อเอาเก้าอี้ตัวเองไปด้วย